เอ้าเฮ้ย ไดโนเสาร์ มันคือมาอยู่แถวนี้วะ แต่ว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วด้วยล่ะ มันคือมีอีก หรือว่า เป็นไดโนเสาร์ เอ ไอ บ่ โอ้ว้าว นี่มันไดโนเสาร์อีหลี แต่ว่ามันเป็นลูกไดโนเสาร์ ห่วยอย่าว่าเด้อเป็นพันธุ์ที่เล็ก มันกินคนได้พันธุ์เนี่ย ห่วย แต่ว่ามันสิเป็นพันธุ์ใดก็อย่าเออมันบ่เป็นตาย่านดอกเนาะ เพราะว่ามันเป็นแค่ลูกไดโนเสาร์ <laughs> เอาลูกไดโนเสาร์ไปเลี้ยงกันนะ ก็จะขายได้หลายเงินวะ รวยละเฮา <laughs> แต่ว่าเอ ลูกไดโนเสาร์ มันเป็นหยังคือมาอยู่แถวนี้วะ แล้วแม่มันล่ะ ฮะ เห็นลูกคอยมาทางนี้บ่ แม่ไดโนเสาร์ ว่าแล้ว โตไผโตมันไว้